โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้โโอ้หนี่นะสุดยอดแล้วสุดยอดโอ้โหมาแล้วมาแล้วนี่นี่ได้แล้วนะโอ้ตัวใหญ่ขนาดนี้ทรัพย์เดี๋ยวเลยทุกคนเลยนะว้าวสุดยอดเลย một con bơi được bơi đây mày ừ, đi bơi đấy mẹ nè sơ tôi mẹ từ nằm con nằm mà nó. สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มาที่ตามับข้าวมาอับซมนะสบายดีตอนทิ้งเค้ทุกคนเลยที่แรกนี่ว่ากินข้าวกินอิม่มกินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยแล้วก็ว่าสีกลับบ้านนะแต่ว่ามันยังแดดทุกคนเลยเดี๋ยวสีกลับเอาตอนปบใบน,นะมันจึงบ้อนแดดนะบางที่นี่ว่าสีลงไปหาสาบิงป่าว่างอยู่นี่ทุกคนเลยจักสีมีหรือบอ,อนนะเห็นมือว่านมม่ซื่นนี่นี่บอนคุยไรกไครอย,ย,อยู่แต่ว่าจักสีมีป่าือบอล ว่ะมันฝนตกเลยน้ำน้ำมันแหละมีอยู่แล้วก็ย่านป่าบืนขึ้นนะอ่ะเดี๋ยวลงไปเบิ่งเด้อทุกคนเลยของอันกลับบ้านกับมี่พี่เห้่าทุกคนนะมารอบนี้ก็พอแต่ได้อยู่ได้กินนะอันโป๊กกันสี่ห้าไปหาตัดไม้ละโคต้อด้รบดเด่เออนี่เยเออมือแล้วตอนแรกมือบ้านแบบวะมีรถเนี่ยตีนไม้ตีนมือกันอึ้งยังยังย่งอยู่ดิเออยังอึง้งเนาะยังโมไลไปเลยอ อึ่งกะว่าจะต้มกินมื้อเช้าแล้วทุกคนนะพอดีว่าว่าสิต้มใส่ใบมะขามนะแต่เมื่อวานนี้ก็ต้มกินแล้วที่แรกนีวกน่ว่าบ่มีขึ้นแ้กินว่าสิต้มอึ่งนั่นแหละแต่ว่าพ่านปุ๊เพิ่นไปละเสามาแล้วเพิ่นได้ไก่ตัวน,นึงนะก็เลยเฮ็ดกินเฮ็ดกินไก่ลนะอ่ะเดี๋ยวลงไปเบิง่งวางสาป่าก่อนทุกคนเลยเดี๋ยวลงเบิง่งคนทุกคนเลยบักโลก,ก็ลงไปทาอยบุญเ่ยน,นะ กินแต่บางน้ำหุบหกโลปลาหยางเหยจะพาพหกโลไปหาเลาะกันทุกคนเลยแก้วนี้เฮ้าผมเคยมานะก็เลยบมหุ่จักมงปลาหับมงปลาไปเลยมาโลลงอั้มน้ำเลยหอมหมโลบ่เดี๋ยวขึ้นเบื้องขึ้นนั่นทุกคนวัดสิจับปลามาทางนี้นี่สบายแต่น้ำกิ่นนะเพราะว่าน้ำกิ่นมันเป็นน้ำบ่อน้ำยังน้ำบ่อน้ำรดพื้นนั่นนะน้ำกิ่นอะไรนี่เป็นน้ำสาง ขึ้นเบิ่งอยู่เชิงเพราะว่าน้ำกินเท่าไหรเอ้ยขึ้นเบิ่งขาเบิ่งว่า้งซาป่านะว่างนี้นี่ซาบ่แห้งทุกคนเลยเพราะว่าน้ำว่างนี้มันบ่แห้งจักปีนะตอนแรงตอนฝนว่างนี้นะเดี๋ยวสีขึ้นมาเบิ่งว่างเชิงที่ะนี่ว่างนี้นะเห็นมันบอนคุยไข่คุยไข่ว่างนี้นะเห็นว่าสิมีปลาหรือบ่เนี่ยเดี๋ยวมาเบิ่งกันทุกคนเลยนี่ซากบังนะซาแล้วกะสี อันน้ำเลยเอากะฮอนนะ่ไดิพอได้ดินน้ำดนะ้วยไหม Cảm ơn nước sát này Đi rồi mì gì đây đấy thank <laughs> you

nó không trước thơ một cái mi Ủa, ủa, Lúc đấy Một căng mà đấy Thương quá này lấy cái gì không? căng từ nước căng đấy nhớ đây con còn háo cài mà hình bòn khô cài có cậy rồi để chắc mình thăm mình bòn đi โอ้กัแล้วกันแล้วโอ้โหนี่ใ้รทุกคนนี่เนี่ยตีบเลบืนทำไมบู๊ โอ้โหอ้้นนะตัวนี้ก็ตกโตไปง่ายไปเลยเอโลบักเหง่งมเหมือนเด้คนแถนี้น,นะ,นปะน่ป่าสีะโตแลผักกังเลยโบเห็ดลายไปเลยเดี๋ยวสีไปจบมังทำตัวนี้นะทำตัวนี้เข้าไป้จบไงเลย

tok oh. ho oh oh come on oh, oh. Đó thôi con có nhẹ vào kia cái sẽ coi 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 sẽ bả nữa mình tham đi nữa để vào mặt nước nữa có chỗ có phải máy đi nghe chút nữa có nữa máy vào cái nhau nữa có chỗ có ô ô tôi chứ con tôi tụi nhảy Ô ni na Sen quay quay chứ là Sút giọt là sút giọt Nhăng vô Nhăng vô nghe Ô có ดูดุดุดทุกคนเนเป็นทันโอ้โคมของบอมาซ้่ไโอ๊ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ได้แล้วนะโอ้ตัวใหญ่เลจะดีเลยทับเดืดเลยทุกคนเลยนะว้าวสุดยอดเลยอะสงตัวเลยอโลกันนเออออออเย โอ้ยเฮาทำเสร็จแล้วมาดิเด um, like ี uh ๋ยวเดี๋ยวไปทอนคือไปเอาโคมมาเยอะมาก่อนทุกนเลยเพราะว่ามันเฮาอยู่เนอทำมันเฮามีเห็นเขาโตป่าซ้ำเฮาแยนะไปฟางไปนี่ไปซื้อได้ในป่าสองโตแล้วแหะอยู่ถ้ำมันนะขึ้นไปเอาโคมมาเยอะมาก่อนเห็ดกับหมอกก็ยุ่ยจกเอากี้นี่ Mở lại, có một cái nhu cầm bắn nhung, bản này này nhung này. không nè nhu nhung to với ngoài chứ rác thôi hôn cái đều mầm nhanh không nhớ phách chịu cạnh quái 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 bò không chỉ cái, cái quay Ơ, ở đây có mấy bã này nè, coi cái nè Đây là mấy dây băng này kia kìa, mấy thăm nè các bạn nhìn Để họ chỉ nghe bởi vậy thăm đó ô ma luôn Mặt bộ ô đó hơn đấy. เล่นเฮาเล่นอนะทุกคนเฮาควักมาเล่นเฮาเอามีขันเลกเลกทั่วนนป่าตัวใหญ่ซ้ำเดี๋ยวกับตัวแถได้สองตัเลยโอ้สุไเยได้มาได้ทเดี๋ยวเ่าสีจกบป่าโกนนนเฮาเห็นมันบ้อนวางนี้กัน้มีแห้งซ้ำได้บ ก้อยก้อยเฉยๆอ่างนี้เลยดิเอื้อมจีบอยู่เลยกูร้อยน่แล้วไม่มึงห้ามึงจะทำเป็นโอ้อะไรตเนื่อ bà nói Thì tìm vô hú hết nè Nè Cho con đi à. à. Đây Nơi này, đi này nè sọc đâu Đúng rồi, cái vào lại đi chứ, nữa Chỉ bây giờ, ấy nè thơ cái à? ย่ามันมีป่านะเห็นทางนี้แล้วป่ากับทางนี้นะเมื่อกี้นี่ได้ส่องคับโต้แล้ป่านะนะปลากังกันตัวใหญ่ยัง,อยง,อยงพอได้เที่ยวนะข้นนึงเนาะเที่ยวปลากังยังมีอถึงจะเอยู่ได้นะี่นกะก็เอาหม้อเสอได้นะเดี๋ยวชิอาบน้ำก่อนมาดีเนะปลากังกันชิอาบน้ำ,นำยันนี่ก่อนนะอาบน้ำเย็นก่อนลนะชิขึ้นไปพ่อพ่อนี่น้อยก็บชิกลับบ้านแหละ น้ำเย็นก็น้ำอยู่นี่นะมันไหลตลอดปีเลยทุกคนเลยคนบนแหงแ้งนะพลาดฟุ้งคนไปตัาไม้นะพัาดปุ้กคนเอาวากระสีปัานอึง้งเดี๋ยวแล้วกับเมื่อนะ้ำมาทอนก็เอาอึอ้งพอได้มาต้มนะกออบอึ้งนะั้นเอาต้มกินทีนึงแล้วแต่ว่ามันยังหลเติมขึ้นนี้ก็ไปต่อเอากับ ได้อึ่งเผาหลาโตเด้อโบราณที่เพื่อนๆจำอื่งขึ้นนี่ไงหาต่ออึ่งเนีย่ยขังก็ทุกคนได้ขึ้นมาฮอตถิงฮอตตูบเลยนี่จะมอในโกบิน อันน,าาน,น,นั้นคือมัดคนเลยย็นนี่ออตมันกินกินเสานี่ก็มดตึกมาเลยอ้อตผู้แดดขนาดทุกคนเลยวความแดดโหดน,น,นะนะเบิ่งกว่าโตเดี๋ยวให้แดดอ่อนก่อนทุกคนเลยกลับนะเดี๋ยวถ้าพัดปุ๊กพน้นออกมาแต่ตัดไม้มาแล้วโคก่อนนะ ແລະເຮົາກະປັນອືງປັນໃດເລີຍກະຊິກາບ້ານນັ້ນແຫຼະອືງເຮົາກໍແມ່ວ່ານ້ຳປະຈັກນີ້ຫືເນາະອືງກະໄດ້ມືຈິຄືຢູ່ຕານ້ອືພດກໂຕຫລອນ້ຳນອນແຮງດຕ ผ่านบุกคนมาแล้วทุกคนเลยเพิ่นสีปั่นนั่นอึ้งพราะอะไรเอเมื่อต้มทุกคนอึ้งก็คือว่าฝนตกก็คอยเนาะใช่เลยพอได้พูดเลยต้มนี่หมดเพอได้ต้มอยู่แล้วอืมห่าได้ทอดน้ำเสีอว่ามันหอนเท่าไรนะเนาะพัดตายวะเนาะพอทางบ้านมันคล้อยนะเพราะน้ำสีบริเวณนี้อยู่ในพอดีกันหลักเอ้าฝนเมื่อแค่ไหน เมนบ่เออยมึกบมโบขนาดช่เดียวเห็นมันหอนอท่อเซอมันเอะนะตายแ่ีนิดอืมตายแล้วทิ้งไปแล้วเด้กรทั่งแคดินทรายเนอะมเป็นเพออากาศแห้เข่าเซอไวเสมอนี่มีตายไปแล้วอู้โง่อ้ตัวดังมาแล้วทุกคนเด็ดกัะทังนี้ประดดทางน้นมันคืมบันี้จักเสียเอาเด้อ Ừm, bị tải thì tớ hướng thì nó thôi Không khẳng thể tìm ra đây Tải Ui, không nhẹ mưa đó Bà không đi tải phòng mưa đi nữa làm À mẹ tụi ở tớ lực ăn rồi đấy hết đây, đòi lên khuôn, đây Lá, đây Đi bỏ đầy tôm thơ nướng nói nó Ừm, đầy tôm gì đấy nhỉ bỏ tôm kì thơ nướng nữa Cậu bỏ đi nói, pơ chưa ní cái đi โอ้ oh. อันอึ้งโพดได้จะได้อันอันละสองโุกคนเน้ยฮ่มันฝนตกน้อยได้อึ้งน,น้อยนิดเช่นกนันเลย้อถึงอย่างขึ้นตายเด้อสมือนี้เนาะเซอเพิเอสมืนนี้อ หอนลิน้งเอา้ากคนเลยเตรียมตัวพร้อมเรียบร้อยบาน,นี้ก็สิกลับบ้านนะนี่คืออึ้งของห้องเขาใส่สุอยางแบบน,นี้เลยเพราะว่าเ้ามีเงิเนเชื่อนะงั้นมันตายทุกคนเลยเชื่อน้ำพร้อมแล้วกลับป่าก็ใส่นี้นะนี่ก็ถุงอ่องเขาเข้าไปในอ่องในบานี้เลยใส่แบบนี้เลยเอา้าพร้อมที่จะออกเดินทางทุกคนเลยกลับบ้านเลยอีโบเกินชั่วโมงหนึ่งทุกคนเลยหอดบ้านท่านแน่นอนนะ ปเดี ami, er ๋ยวเมื่อเจอกันอยู si ่บ้านทุกคนเลยเฮากัส okay. ีอ้อตักอันอ้อแต่บ้านห้างนี้ไปหอทางสบายจะเอาบลูขึ้นรถนะเพราะว่าเฮาจะเอาถุงอ่อนเชนี่พยานอันบักโลูเอาบักโลูเสื้ยยันทุกคนเลยอ่ะเดี๋ยวถ้าเจอกันอยู่เห้อนทุกคนเลยเดี๋ยวเบิรงน้องกันว่าอยู่ห้องฮอดฮอดเฮือนนี้มันจีขำเสมอเลยไปไปกลับบ้านทุกคนเลยบลูขึ้นรถให้เลย เอามาแต่บันหางทุกคนถ้กเอามาแต่บันหางนะถากก็เลยสบายแล้วลก็เลยเอาลงรถเน่ยมันเหม่ยเอามาเดนึงมันโอนแดดทุกคนเดนไปทอดเลยเอาขึ้นไปนะแรกว่าจะขึ้นทั้งหน้าก่นนะยันทางมันยากทางมันบ่ยากเลยก็เลยขึ้น

กอดเธอทอดซาดแล้วเบิ้งมาเบิ้งอึ้งน,น้อยให้มันตายแล้ววเนี่ะเสร็จปุ๊กมาเบิ้งไงเนกะิดแล้วูได้มันไปทีเลยทำไมเราไปไงโคตรขนานั้นแหละต้มกินเลยว่านี่กระม่หนึ่งต้มกินกันเบิดแล้วบอกระโม่ปาะกั้งนี่ปิ้งเผ็ดต้มเปาะกั้งนี่สาอ่างน้นอยๆอันตายได้เปาะกั้งนี่สิ กังนี่ก็ดีอดอเอาจะต้มคนเด้ลเอาไปได้ป่าได้กระปุกได้อึ่งอึ่งน้อยนี่ก็ดีเอาขังสมก้นนึงนล้วว่าป่านนะอ,อันนี้ได้สักขังส,ะส,ะงสิ้ปนป่ะตรง,งส่วแรงได้ปะ่ะหู มื่อวานนี้ปุ๊กนั่เว้นนะนีทุกคนวันนี้เดี๋ยวซีเอ็นเดี๋ยวซีเอสต้มอึ่งกินนะมาหอดกับพอพันสีต้มอึ่งกินนี่อึ่งไม่แดงเลยนะนาอึ่งใาย่เลยแม่อึ่งแรงเอออึ่งอึ่งอึ right. ่งมาแดงอึ่งเป็ดต้มส้มอึ่งกินทุกคนเลยใส่ใบมะขามับอ่อนมาเดี๋ยวต้มกทุกคนเลยมาต้มน้ำโลดทุกคนเลยต้มน้ำห้มันเดือดเราพึก อึ้งลงไปนะเอาให้มันเปื่อยไวเนี่ยนะอึ้งนีน้อยนะอึ้งเงินเขาอ้ว่าอึ้งนี่ก็อึ้งมาแดงทุกคนเอาเอมา้าเยื้อมาอึ้งมาแดงมแม้จเขาวอาเขาว่าอึ้งมาแดงได้ล้อล้อปุ๊ป๊อกกระตำดานดานมดนะหัเก็บเอาหม้อในกรต้มหม้อนึงหวานกะต้มน ต้มอื่งจับแซบทุกคนเลยมันสิน่บบนิดตามนี้ตามันสินแบบนี้โอ้ทุกคนพวกพุงๆแล้วนี่ขออึ่งสิแลวนะอึ่งกับพอดีพอดีต้มเลย เป็นสาน้าเนี่นาออวินหาเนี่ยอไปนะ้าแมาไหมเอ้ยมับมันกเกืบขันมาป่าเปิดแล้วเซเลเบิ้งด้วยนะกอน้ำน้อยๆนึงมาทุกคนเดี๋ยวเบิ้งนะฟดพุๆเลยเปิดแลยบอสหาเปิดได้ไหมนะเสร่บอส เอวแม่ตื่นนำแม่เล้คนเทน้ำมาเนาะนะบ่พเอยแม่อึ่งโพดเมื่อสักนี้แล้วอนะนี่ฮาจ้าท้องมาแล้วอึ่งโพดก็ดิเรียร้อยเลวตึงอึ่งกันเลยอึ่งนั้นอึ่งมาแดงแก้วเคยกินปะอึ่งเป็ดมามาทุกคนมามาได้แลไอซฟนก็มานะอ๋อแล้วก็บรไล ประมาณคนไรกันเมื่อคืนนี้คือว่าอนี่ฝนตกไม่ได้ไปฝนตกเ่หนอะเรียวการินไหนด้มออดียกอ่อระปุกย่อนไม่เยอะนะกินเท่านึงอึ้งนมอยกินมอยต้บึงตุกย่าตะอู้อึ้งอะไรนึไมแด้อึ้งเป็ดพีจับายให้กินันนี้ัดไข่ อีเท้านี่ได้ลุ้ทุกคนเลลุเพีนเดี๋ยวต้องนึ่งเนาะอ่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้สีฟีดไปชมดีก่อนนะเดี๋ยวชิโงไปหาอามาม่าก็นอนก่อนทุกคนเลยห้าวกะมากะแค่ยืดกินเลยทุกคนเลยต้มอึ่งชุบเขาพอกินนะ คนก็คือสีโตกีละกอนนะทุกคนนะคุ้มคืนไม่เลยสองเองกกเพิ่นว่าเพิ่นไข่นะทุกคนเลยลงมากกัเพิ่นแซดบอเพิ่นไข่นะเฮาสโลมมุดสองถุงเลยอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้สปีไปนูป่ก่อนทุกคนเลยลงอาหารน้ำไม่นอ,นอนก่อนนะอ่ะก่อ,อนอื่นกนขอขอบโมก็เจอพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มาติดตาม,มาพุ่งมังกรใจให้นะพอกันในคลิปต่อไปสบายดี